ASUNGHA-Review คำถามประกัน มาตรา39ถ้าได้เหมาะสมใครๆก็อยากได้บำนาญกันทั้งนั้นนะครับนี่ได้ 1,000 บาทคุ้มไหมล่ะเดี๋ยวไปดูความคิดความเห็นนี้กันครับ อันนี้มีการคอมเมนต์มาจากคลิปวิดีโอนะครับที่ว่าถ้าปล่อยให้ประชาชนเลือกบำเหน็จบำนาญได้ตามใจก็จะเละครับคนนี้ก็เลยเสริมข้อมูลมาว่านะครับถ้าตัวบำนาญนะความหมายนะถ้าตัวบำนาญมันได้สมน้ำสมเนื้อกับที่เราส่งไปนะครับกับระยะเวลาที่เราส่งมานะครับใครเขาก็อยากจะได้บำนาญกันทั้งนั้นแหละแต่นี่ส่งมาไม่รู้เท่าไหร่เอา 4,800 บาทไปหารก็ได้เดือนละ 1,000 บาทนะครับมันคุ้มไหมล่ะอันนี้กำลังพูดถึงประเด็นมาตรา39นั่นแหละนะครับที่ใช้ฐาน 4,800 นะครับก็เป็นเรื่องจริงที่หลายท่านนะครับ หลายท่านหรือบางท่านเนี่ยผจญอยู่ก็คือเราส่งมาตรา33มานานนะ20 ปีนะครับมาส่งมาตรา39เพียงแค่60เดือนสุดท้ายหรือ5ปีสุดท้ายนะครับก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง พอไปยื่นบำนาญปุ๊บบำนาญได้รับหลักพันกว่าๆนะครับหลักพันต้นๆเอง นะครับได้น้อยมากเลยนะครับเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยสูตรคำนวณใช้หลักการคือ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับของ ความเป็นผู้ประกันตนนะ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ฐานเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยของความเป็นผู้ประกันตนนะครับจะได้รับ 20% นะถ้ามีการส่งมากกว่า180เดือนนะครับทุกๆ12เดือนได้เพิ่ม 1.5% นะครับจะใช้หลักสูตรแบบนั้นซึ่งสูตรนั้นจะใช้ทั้งมาตรา33 39เลยแต่มาตรา39เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ฐานเงินสมทบของมาตรา39มันอยู่ที่ 4,800 ถ้าเราส่งมาตรา39ตั้งแต่แรกมาเลยเนี่ยนะครับก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะครับ นะแบบส่งมาตรา39อย่างเดียวมา20ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่งมาตรา33มาแค่ปี2ปีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาส่งมาตรา39มันก็ ดู ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับหนักเท่าไหร่แต่พอถ้าเราส่งมาตรา33นะครับมาตั้งแต่ ช่วงแรกๆนะครับมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วส่งมา 10-20 ปีนะครับ แล้วมาส่งมาตรา39แค่5ปีสุดท้ายนะครับหรือ60เดือนสุดท้ายนะครับนั่นแหละนะนั่นแหละมันจะเป็นปัญหาเลยเพราะว่าเราส่งมาตรา33มานานไงนะส่งมานานแล้วก็ส่งด้วยฐาน ตามเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 ใช่ไหมนะครับแล้วก็ส่ง เยอะ พอมาส่งมาตรา39นะครับแค่5ปี ฐานมันกลับกลายเป็นอยู่มาตรา39โดยปริยายนะครับบำนาญที่ได้มันก็น้อยมาก หลายท่านก็ไม่คุ้มซึ่งไม่คุ้มจริงๆนะครับแล้วมันไม่โอเคถ้าจะใช้หลักวิธีการคิดเดียวกันแบบนี้ด้วยฐานแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับมาตรา39มันควรจะปรับเปลี่ยนได้แล้วอย่างน้อยๆอาจจะเพิ่มฐานให้เลือกอะไรแบบนี้ส่งมากขึ้นจะได้บำนาญมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือมีการปรับวิธีการคิดให้เหมาะสมนะครับคนที่ยื่นขอรับบำนาญชราภาพจะได้ดูไม่ ได้รับเงินบำนาญนะครับที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับนะถ้าเขาได้น้อยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตหลังเกษียณอะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็หลายท่านนะครับก็แสดงความคิดความเห็นนะครับในประเด็นนี้มา ซึ่งผมก็เล็งเห็นแล้วล่ะและตอนนี้ประกันสังคมเอง นะครับทางบอร์ดกรรมการนะครับนะก็มีการ action มาว่าเขารู้นะเขารู้ปัญหาแล้วล่ะนะครับเขารู้ปัญหาประเด็นนี้เขาอาจจะ มีการปรับวิธีการคิดหรือสูตรหรืออะไรใหม่ๆนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมตอนนั้น ตอนที่ฟังคลิปวิดีโอนะครับของไทย PBS เนี่ย ก็จะมีการปรับตัว ฐานเฉลี่ยตลอด ทั้งช่วงทุกช่วง นะ ซึ่ง เขาพูดถึงประเด็นมาตรา39เนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปรับทุกช่วงเนี่ยมันไปใช้กับมาตรา33ด้วยหรือเปล่าถ้าใช้มาตรา33เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งละว่า มาตรา33จากที่จะได้เยอะอาจจะได้น้อยลงมานะครับมันก็เป็นปัญหาที่งอกขึ้นมาอีกแล้วแล้วคนส่วนใหญ่ก็มาตรา33ทั้งนั้นก็ อันนี้ก็ต้องระวังเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาแล้วล่ะเดี๋ยวต้องดูนะดู action ไปอันนี้แค่ เรา มาเห็นนะครับ มาเห็น การ action ของทางบอร์ดประกันสังคมนะครับเขาก็รู้เรื่องรู้ประเด็นนี้แหละแล้วเขาก็มีการ action มาแต่เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนะว่ามันจะมีการปรับยังไงมีวิธีการแบบไหนนะครับ นะซึ่งยังไม่เคาะอ่ะมันเป็นยังเป็นแนวคิดที่ ยื่นในที่ประชุมอยู่ยังไม่ได้เคาะออกมานะครับถ้าเคาะออกมาแล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะเกิดผลกระทบต่อมาตรา33หรือเปล่าหรือยังไงนะจริงๆโฟกัสเนี่ยผมอยากให้โฟกัสเฉพาะส่วนของมาตรา39หรือคนที่ต้องใช้ฐาน 4,800 ในการคำนวณอันเนี้ย นะครับมันเป็นปัญหาใหญ่ละส่วนมาตรา33มัน เขา ได้ของเขาอยู่แล้วอ่ะเขาดีของเขาอยู่แล้วไม่ควรจะไปเปลี่ยนอะไรหรอกนะครับก็ลองดูนะแชร์กันเข้ามาได้นะครับมีความคิดเห็นประการใดแชร์กันเข้ามาได้เลยก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ